ทางด้านคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนะคะได้เดินหน้าโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสและโครงการสังคมสงเคราะห์ต่างๆนางสาวสลินยาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนะคะประชุมร่วมกันกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดซึ่งครั้งนี้ก็มีการนำเสนอผลการจัดงานเป็นงานปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดตราดที่ผ่านมาโดยของรางวัลที่เหลือจากการจัดงานและได้รับบริจาคมาสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนะคะก็จะนำไปมอบต่อให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดตราดนอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบเรื่องต่างๆอาทิการดำเนินโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสการพิจารณาหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณในโครงการบ้านกาชาดการเตรียมจัดหาถุงยางชีพเพื่อการศึกษาในโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารการดำเนินโครงการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังรวมทั้งการเตรียมความพร้อมในการจัดหน่วยออกรับบริจาคโลหิตภายหลังสถานการณ์โควิดและลอกใหม่นี้เริ่มคลี่คลาย